สวัสดีค่ะ แตงโมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Muse by KANEKOJI ค่ะ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่หลงใหลในด้านแฟชั่นและกระเป๋าแบรนด์เนม ให้หลงรักมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบ 1 ปี KANEKOJI ทางเราได้เพิ่มช่องทางการติดตาม ให้ทุกคนได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ และแน่นอนว่าเราต้องมีสิ่งดีๆมาฝากทุกคนแน่นอน อยู่ด้วยกันได้ถึงท้ายคลิปเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราเปิดคลิปแรกกับ Chanel Classic กระเป๋าในฝันของสาวๆ หลายๆ คน เรารวบรวมมาหลายไซส์คิดว่าถูกใจสาวๆ หลายๆ คนแน่นอน จะมีใบไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ และเริ่มกันที่ใบแรกกับน้องไซส์ใหญ่ไซส์ Maxi นะคะ น้องคนนี้หายากมากเพราะเป็นน้องไซส์ใหญ่สุด น้องคนนี้เป็น Chanel Caviar Classic Double Flap นะคะ เหมาะสำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศที่ต้องพกของไปทำงานและเดินทางไปต่างประเทศ ตอบโจทย์สุดๆสำหรับคนที่ชอบพกของเยอะๆ ต้องใบนี้เลยค่ะ และไปใบต่อไปนะคะ น้อง Chanel Classic คนนี้น้องเป็นหนัง lamb สีชมพูสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ น้องคนนี้นะคะสามารถเสริมลุคหวานๆสามารถใช้กับวันที่แต่งตัวสบายๆ หรือวันที่อยากได้ลุคหวานๆได้เลยค่ะ และน้องคนนี้นะคะเป็น Chanel Classic สีแดง น้องเป็นหนังคาเวียร์นะคะทุกคน น้องนะสวยมากจะช่วยเสริมลุคให้ดูแพงให้สวยโดดเด่นสะพายแล้วไม่จมไม่หายแน่นอน เพราะว่าน้องสามารถเข้าได้กับทุกลุคเลยค่ะ สามารถ match ได้กับเสื้อผ้าหลายแบบทั้งเสื้อสีอ่อนและโทนเข้มค่ะ มาถึงชาแนลที่เป็นที่นิยมสุดๆนะคะ น้อง Chanel Classic ใบนี้น้องเป็นหนังคาเวียร์นะคะ น้องเป็น single flap น้องเป็นสายสวยคลาสสิกที่สามารถใช้ได้ทุกโอกาส match ได้กับทุกลุคทุกสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่สบายๆหรือต้องออกงานสำคัญ น้องเอาอยู่แน่นอนค่ะ เพราะน้องเป็นสีเบจเป็นสีที่นิยมมากๆ มาถึงน้องคนนี้นะคะ น้องคนสุดท้ายใบนี้แตงโมเห็นแล้วกรี๊ดมากๆ เพราะน้องเป็นหนังคาเวียร์สีดำไซส์จัมโบ้หายากสุดๆคนนี้นะคะ ควรค่าแก่การมีไว้ติดบ้านมากๆ เพราะน้องสามารถใส่ได้กับทุกลุคทุกสไตล์จริงๆน้องคนนี้นะคะ ดูแลง่ายเป็นรอยยากและไม่ดูดสีด้วยค่ะค่ะ และมาถึงตรงนี้นะคะสายแฟชั่นถูกใจแน่นอน เพราะน้องเป็นเซ็ต Chanel Classic หลากสีที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูกัน มาเริ่มที่น้องคนนี้นะคะ น้องเป็นหนัง lamb ค่ะสีน้ำเงิน ซึ่งแตงโมไม่ค่อยเห็นใครใช้กันเลยนะสำหรับคนที่อยากจะฉีกแนวเดิมๆจากสีขาวและสีดำนะคะ หันมาหาน้องคนนี้ได้เลยสีน้ำเงิน ซึ่งไม่ได้ match กับชุดยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ น้องสามารถใส่ได้กับทั้งโทนอ่อนและโทนเข้มน่ารักมากๆค่ะ แบบว่าสาวๆสายแฟร์นะ ถูกใจน้องใบนี้แน่นอน น้องสีชมพูนะคะ น้องเป็นหนัง lamb เช่นกันน้องน่ารักมากสำหรับคนที่ชอบเป็นสายหวานหรือชอบสีชมพูนะคะ แตงโมแนะนำน้องคนนี้เลย เพราะว่าน้องเป็นสีชมพูที่ไม่ฉูดฉาดมากนะคะ สามารถใส่ออกงานสำคัญสำคัญได้ค่ะ และสามารถ match กับชุดแบบโทนอ่อน หรือว่าเป็นแบบ blazer ข้างนอกนะคะ เอาอยู่แน่นอน มาที่น้อง Chanel ไซส์8น้องเป็นไซส์ที่เหมาะกับผู้หญิงร่างเล็กมากๆเลยค่ะว่าน้องเป็นไซส์ที่แบบกำลังพอดีตัวนะ ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินสะพายแล้วกำลังดูแบบน่ารักมากๆพอดีตัวนะคะ น้องเหมาะกับสาวสายคาเฟ่มากๆเลยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นสายทะเลหรือว่าสายภูเขานะคะ น้องแบบเหมาะมากๆ นี่นะ น้องกำลังแบบว่าพอดีตัวเลยเห็นเล็กๆแบบนี้ใส่ของได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แบบพกแบบเป็น routine เป็น everyday look ได้เลย ค่ะทุกคนแล้วมาถึง 2 ใบสุดท้ายนะคะ Chanel Classic สีดำเป็นรุ่นที่หายากมากๆ และเป็นที่นิยมมากๆนะคะ เพราะน้องเป็นไซส์ 10 ที่ไซส์ที่กำลังแบบพอดีตัวสะพายได้กับทุกลุคทุกสไตล์เลยนะคะ ผู้หญิงทุกคนจะต้องมี และน้องคนนี้นะคะ เป็นหนังคาเวียร์ที่หายากมากๆ น้องเป็นอะไหล่สีทองสะพายได้กับทุกโอกาสเลยค่ะ และน้องเป็นหนังคาเวียร์ที่ทนทานมากๆนะคะ เป็นรอยยากก็ไม่ดูดสีเลยค่ะ โดยเฉพาะสาวๆสายลงทุนแตงโมแนะนำ2ใบนี้เลยนะคะ นอกจากจะไม่ขาดทุนแล้วราคายังเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Chanel Classic ที่เรารวบรวมมาให้ในวันนี้อย่างจุใจกันไปเลย ถ้าสาวๆคนไหนถูกใจนะคะ แตงโมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันจนมาถึงท้ายคลิป แตงโมมีส่วนลด 1,000 บาทสำหรับผู้ที่ซื้อ Chanel ทุกรุ่นนะคะ รับฟรีสปาทำความสะอาดกระเป๋า สามารถใช้ได้ทั้งหน้าร้าน KANEKOJI สุขุมวิท 24 และช่องทางการติดต่ออื่นๆ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะ วันนี้แตงโมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ